มีช่องช่องหนึ่งออกมาพูดถึงเหตุผลที่มันไม่คืบหน้า เหตุผลที่มันไม่คืบหน้าในการร้องครั้งก่อนว่าน่าจะมีการร้องจริง น่าจะมีการร้องเรียนจริงนะคะโดยมีคลิปนะคะโดยมีคลิปของ ช่องลิ้วล้อนะคะที่เป็นคนไปร้องน่ะเอาออกมาขอบคุณนะยานะขอบคุณ มีการเอา ทำคลิปในการวันที่ยื่นนะเดี๋ยวก็รู้ว่าร้องจริงไม่จริงนะคะเดี๋ยวรอหนังสือตอบกลับมานะคะจากสำนักงานเนาะ นี่คือส่วนที่ต้องรอเพราะว่าถ้าเราโทรไปถามเรื่องอะไรมันจะไม่ได้ความชัดเจนมันจะต้องเป็นหนังสือตอบกลับมาหาเราตอนนี้ก็รออยู่นะคะ ตรงนี้นะแล้วมี คนคนนั้นนะบอกว่านะยานะบอกว่า คนนั้นนะบอกว่าอะไรบอกว่าที่มันไม่คืบหน้าก็เพราะว่า ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของกรมที่ดินอะไรนู่นนี่นั่น มารังวัดนั่นนี่นู่น นะว่าถ้ามีคนร้องมันจะต้องดำเนินการเลยมันจะมารออะไรคะ มันจะมารออะไรใช่ไหม ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว่าวมาล้ำมาลอยว่าวไปทั่วทีบทั่วแดนค่ะนะแต่ก็ขอบคุณแหละ หาข้อมูลให้กูจังเลยอ่ะอยากรอดเหรอยาน <laughs> อยากรอดเหรอเดี๋ยวกันไว้ก็ได้ <coughs> หรือยังไง เดี๋ยวจะกันออกให้ก็ได้ มึงกูนี่ได้ข้อมูลอะไรจากมึงเยอะเลยนะ <laughs> มึงนี่ชี้เป้าเก่งไอ้นี่ชี้เป้าเก่งมาก <laughs> นายาน มึงจะให้กูปัดออกใช่ไหมหรือยังไงชี้เป้าเก่งส่งหลักฐานให้เก่ง <laughs> จะบอกนะว่ามึงไม่ได้รู้ตัวหรือมึงจงใจหรือว่าไม่รู้ตัวหรือยังไง <laughs> เอาคลิปในการ เอาคลิปในการวันที่ไปร้องน่ะ <laughs> มาทำนำเสนอนะขอบคุณยาน <laughs> ขอบคุณนะ กูก็เริ่ม คุณพอลลี่ตุยจริงเหรอน่าจะตุยนะงานนี้นะมีการโทรหาเจ้าหน้าที่แล้วพี่ติ๊กกี้นะมีการโทรหาเจ้าหน้าที่แล้วนะว่าจะดำเนินการไปร้องนะเขาบอกอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้ไม่ว่างอยู่ต่างจังหวัด มึงไม่ไปอาทิตย์นี้เลยล่ะให้มันแล้วๆไวๆ นะ พูดถึง คุณยานนะคุณยานชี้เป้าเก่งค่ะ ชี้เป้าเก่งมาก หาเบาะแสให้เก่งมาก <laughs> <laughs> ตอนแรกข่อยก็มีอยู่อันคลิปของช่องเดียว บาดที่นี่มาสามทับกัน โอ้ย มาอีก เออ มาเพิ่มอีก <laughs> บอกวันที่เวลา ด้วยนะ เออ <laughs> ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะจ๊ะ เออ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะจ๊ะ <laughs> เออ โอ้ย ยานสิเฮ็ดจังไหน จะทำยังไง อยากรอดเหรอ เออ อยากรอดเหรอ <laughs> หรือยังไง ชี้เป้าเก่ง <laughs> อย่าบอกนะว่าทำไปแบบไม่ได้ตั้งใจ เออ ไม่ได้ตั้งใจนะที่ทำคลิปนั้นอะ หรือยังไง <laughs> หรือว่าจงใจ เออ จะมานำเสนอว่ามีการร้องเรียนจริงนะ ใช่ไหม แต่เนื่องด้วยเหตุที่มันล่าช้า เพราะว่านู่นนี่นั่น ใช่ไหม มึงจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมว่ามีการร้องเรียนจริงใช่ไหม เดี๋ยวรอหนังสืออย่างเดียว เออ <laughs> เดี๋ยวรอหนังสืออย่างเดียวนะ ว่าจริงไม่จริง เออ ใครปลอม ใครจริงนะ กูก็อยากให้มันจริงนั่นแหละ กูอยากให้มีการร้องจริงๆนั่นแหละ <laughs> ความคิดของกูน่ะ เออ เพราะว่าถ้าไม่ได้ร้องจริงน่ะ มันก็เป็นแค่การโกหกคำโตของกลุ่มกลุ่มหนึ่ง มันก็มีแค่นั้น แต่ถ้าร้องจริง เจอกันค่ะ นะ เออ กูอยากให้มันร้องจริงนั่นแหละ เออ ถ้าไม่ได้ร้องน่ะ มันก็แค่เป็นแค่การโกหกคำโตแค่นั้นเอง รู้เท่าไม่ถึงการ <laughs> จ้า นะ เออ ตาย ตุย ตุย พอลลี่ตุยจ้ะ ค่ะ สวัสดีหน้ากากดำค่ะ เออ หน้ากากดำ อันนี้ก็ใส่หน้ากากคือกันบ่ <laughs> บอกฝากบอกลาเต้ที่ใส่หน้ากากด้วยนะ อู้ ขอบคุณมากนะคะ ที่โทรไปเร่งรัดให้นะ โทรไปสอบถามให้นะ รีบดำเนินการนะจ๊ะ เออ นะ รีบดำเนินการนะ เออ ไว้ เออ มีเบอร์โทร มีเบอร์โทรเจ้าที่ด้วยอ่ะ เออ น่ากลัวไหมล่ะ มันน่ากลัวตรงนี้แหละ เออ มันน่ากลัวตรงนี้แหละ นะ เออ เฮาคือบ่จักไผแน่วะ เออ แหกโค้งแน่ๆ งานนี่ เออ นู่นนี่นั่นตุยแน่ๆ แม่นจ้ะ พอลลี่ตุยแน่งานนี่จ้ะ เขาเอาอีหลีเด้นี่ นะ เขาเอาจริงนะนี่ เออ เขาเอาจริงกับหนูนะนี่ ตอนแรกหนูคิดว่าเขาทำคอนเทนต์กันเฉยๆ คิดว่าเป็นแค่คอนเทนต์นะ เออ สรุปเขาเอาจริงนะนี่ รอดูอาทิตย์หน้านะพี่น้อง รอดูอาทิตย์หน้านะนี่ มีการร้องสมทบไปหรือเปล่า อู้ ตายพอลีตาย มึง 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 มึงตาย อีลี่ อีลี่ตาย <laughs> นะ แสดงว่าทำให้เห็นหน่อยนะว่าไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะ ร้องไปจ้ะ ร้องไป หลักฐานที่มีในมือน่ะ ร้องไปนะจ๊ะ เออ เฮ็ดจังไดล่ะบัดทีนี้ โอ้ย ไผก็ได้ออยแน่ ออยด้วยสติกเกอร์ให้หน่อย <laughs> ก็สิว่ามารับบริจาคอีก <laughs> เออ รอลุ้นจ้ะนะ เขาบอกอาทิตย์หน้า เออ เนาะ เพิ่งเคยเห็นหน้ากากดำคือใครเอ่ย เออ เออ นะ ตกใจเด้ มื้อนี้ตกใจเด้ ค่ะ เออ ตกใจอะไรอ่ะ ตกใจว่ามีการโทรติดต่อไปกับทางเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เออ อย่าแอบฟังเก่ง เม้นสิคะ ว่าซั่นเด้ เออ เม้นมาแม่ ลาเต้ ลาเต้เม้นมาสิ เออ นะ จะไปวันไหนอาทิตย์หน้า จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เออ ไปกี่โมงคะ เออ ไปกี่โมงคะ เออ ขนาดน้องเบ ใช่ พี่ลงกรเลี้ยงข้าวกันยังเอาไปเว้า <laughs> ขอบคุณค่ะ GYM นะคะ ค่ะ ข่าวนักรบกำลังดัง นักรบออนไลน์หรือว่าพี่นักรบคนละคนกันนะ ค่ะ